สวัสดีค่ะคุณหมอ เมื่อสักครู่ฟังดร.กอบศักดิ์แล้วก็รู้สึกความดันขึ้นนิดนึง รู้สึกเครียดนะคะเดี๋ยวต้องมาขอคุย
เดี๋ยวฟังผมอาจจะเครียดขึ้น
กำลังจะบอกเลยว่าจะเครียดน้อยลงหรือจะเครียดขึ้นเดี๋ยวคุยกับคุณหมอกันต่อนะคะเราจะมีเวลาอยู่ด้วยกันประมาณสัก25นาทีนะคะคุณหมอดร.กอบศักดิ์เนี่ยพูดเศรษฐกิจภาพรวมไปแล้วเราก็อยากจะลงเรื่องโควิดหน่อยคุยกับคุณหมอไม่คุยเรื่องโควิดไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวกระทรวงสาธารณสุขก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วเอามุมมองของคุณหมอหน่อยค่ะว่า
<laughs>
มองโควิดที่ผ่านมาบทเรียนที่ประเทศไทยได้ที่พวกเราได้นี่คืออะไรบ้างคะ
ครับก็จริงๆอยากให้ดูในสไลด์ได้ไหมครับ ครับวันนี้จริงๆที่เตรียมมาจะมี3เรื่องก็เรื่องแรกก็เรื่องโควิดนี่แหละแล้วก็เรื่องที่2ก็จะเรื่องพูดถึง healthcare ประเทศไทย แล้วค่อยพูดเรื่องเมดพาร์คเพราะมันต่อเนื่องกันนะครับ เรื่องแรกเรื่องโควิดเนี่ยผมคิดว่า ในช่วง2ปีนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง จากที่ผ่านมาต้องถือว่าทุกประเทศเลยตกใจกับเรื่องโควิดทุ่มเงินทุกอย่างเข้าไป ในการแก้ปัญหานะฮะถ้าฟังจากที่ท่านวิทยากรท่าน ประธานแบงค์ท่านคุณกอบศักดิ์นี่เห็นว่า เรา เฟดก็ดีใครก็ดี inject เงินเข้าไปสู่การไอ้นี่ เยอะมากหนี้สินเกิดขึ้นบานตะไทยทุกประเทศรวมทั้งประเทศไทยด้วย นะครับถามว่าเราใช้เงินมากไปไหม ก็จำเป็นต้องใช้ นะฮะต้องถือว่าประเทศไทยนี่ก็ได้รับชื่อเสียงนะฮะในการจัดการเรื่องโควิดได้ดีภายใต้สถานการณ์ที่ตัวเองมีความจำกัดเยอะมาก นะครับที่ผมจะพูดวันนี้มันก็จะเกี่ยวกับเรื่อง ครับนี่ก็เห็นว่าหนี้เต็มไปหมดนะฮะนี่สหรัฐกับไทยตัวแดง <laughs> เนี่ยขึ้นไปหมดนะครับก็จะเห็นว่าเราแก้ปัญหาทั้งที่ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ มีรายได้ปานกลาง เรามี GDP ไม่เยอะ แต่เรากล้าหาญในเรื่อง healthcare มากเลย เราจะทำรัฐสวัสดิการ ประเทศนี้นะฮะ เราใช้เงินกับ healthcare โดยให้ประชาชนเนี่ยออกเงินน้อย ช่วงโควิดนี่ไม่ต้องพูดถึงทุกประเทศทำอยู่เหมือนกันคือเอาเงินใส่เข้าไปหมดเลยให้การรักษาฟรี นะครับ ผมให้ดูตัวเลขตัวหนึ่งที่ประเทศไทยเราเป็นอยู่เนี่ยตอนนี้เรา ใช้เงินเวลาด้าน healthcare เนี่ย เราใส่ให้ประชาชนใช้แค่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเอามาจากระบบภาษี นะเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นในเอเชียเราไม่ใช่แบบนี้ นะฮะ เราคล้ายๆประเทศทางยุโรปที่ใช้เงินเยอะแต่ว่า GDP เขาใหญ่เขามีงบประมาณเยอะนะเขาก็ไม่มีปัญหา นะครับเราใช้เงินประมาณที่ใน healthcare นะไม่พูดถึงโควิดเนี่ยถึง 15% ของงบประมาณประเทศ แล้วค่อยๆขึ้นไปเรื่อยจะถึง 20% ด้วย นะฮะอันนี้เป็นภาระมากเลย นะฮะแต่สิ่งที่ผมจะบอกว่าตอนโควิดที่เราทำเนี่ย เราเกิดตัวหนึ่งก็คือว่า safety net ของเราเราไม่มีอะไรของเราเองเลยนะฮะเราซื้อหมดยกเว้นแรงงาน แรงงานคือหมอพยาบาลพอแรงงานหมอพยาบาลถ้าเราไม่สามารถจะ save พวกเขาให้แข็งแรงได้ เราก็จะ ไม่สามารถจะดูแลคนไข้ได้ นะครับประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนแพทย์ต่อประชากรเนี่ยแค่5คนต่อหมื่นนะฮะ ในขณะที่มาเลเซียมันมี12คน สิงคโปร์มี20สหรัฐอเมริกากับยุโรปมี40คน จะเห็นว่าการต่อสู้โควิดของเขาของเราต้องไม่เหมือนกัน เพราะ ถ้าเมื่อไหร่หมอหรือโรงพยาบาลติดเชื้อก็หมายความว่าประเทศเราจะล่มสลายกับการต่อสู้โควิดแน่นอนเลย งั้นที่เราใช้วิธีการของเราเนี่ยต่างกับทางยุโรปยุโรปนี่เขาใช้เกมตะลุมบอลที่เรียกว่า herd immunity นึกออกไหมฮะปล่อยให้ติดเชื้อเลยตายไปบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ ทั้งที่เขามีวัคซีนด้วยนะฮะเขามียาด้วยเราตอนแรกนี่ยาก็ไม่มีวัคซีนก็ไม่มี บุคลากรทางการแพทย์เราก็มีน้อย เราทำยังไงเราจะว่ายน้ำได้เราก็ใช้วิธีล็อกดาวน์ ปิดไปปิดมาปิดไปปิดมาเรื่อยๆแต่ก็ถูกทะลวงโดย ทองหล่อบ้างโรงงานบ้างอะไรบ้างหลายรอบหลายละลอกนะครับแต่สุดท้าย เราก็จบได้เราก็มีชื่อเสียง แม้จะบาดเจ็บก็คือใช้เงินเยอะมาก สิ่งที่บทเรียนคือว่า จะเกิดอีกครั้งเราจะทำอย่างไร ถ้าฟังจากทางคุณกอบศักดิ์เศรษฐกิจก็ไม่ดีเงินก็ไม่มีถ้าเราไม่มีความพร้อมของเราในการจะสู้ได้ในโอกาสหน้าเราจะทำยังไง หนึ่งก็คือ จำนวนแพทย์ที่ไม่พอจะผลิตเพิ่มได้ยังไง นะแต่ประเทศไทยนี่โชคดีเรามี เรียกอสม.สำหรับต่างจังหวัดฮะเรามีเป็นล้านคน นะเป็นฐานการเมืองด้วยนะต้องบอกอย่างนี้เลยก็ช่วยให้ทางต่างจังหวัดเนี่ยเรา control ได้ดียกเว้นในเมืองที่ค่อนข้างจะลำบากในเมืองเราอาจจะไม่มีระบบสาธารณสุขในเมืองที่ มีรูปเป็นร่างนะครับ หนึ่งคือบริการไม่พอสอง safety net ในเรื่องของ ทรัพยากรที่จะมาช่วยในการรักษาคนไข้ โรงงานวัคซีนโอเคเราเริ่มจะเห็นแล้ว โรงงานที่จะผลิตยาผลิตอะไร ท่านทราบไหมฮะประเทศไทยเนี่ย แม้กระทั่งน้ำเกลือนะฮะน้ำตาลที่ใส่ในน้ำเกลือก็คือกลูโคส เรายังผลิตไม่ได้เลยทั้งที่เราส่งออก น้ำตาลนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนมุมมองจากเดิมที่เราคิดว่าประชากรเรามี60ล้านคนทำอะไรไม่คุ้ม ไปสู่วันนี้เรามี ประชากรรอบประเทศไทยเนี่ย600ล้านคน เราถึงจะคิดว่ามันคุ้ม และเราต้องทำด้วยวันนี้ไม่ได้ทำเพื่อกำไรเฉยนะ ต้องทำเพื่อมี safety net ให้ได้ นะครับเพราะฉะนั้น อีกอันหนึ่งที่ผมฟังทางคุณกอบศักดิ์พูดก็คือ เรื่องบริษัทเครื่องมือแพทย์ต่างๆที่มี regional อยู่ที่สิงคโปร์ นะครับวันนี้สิงคโปร์เนี่ยตอนโควิดเราจะรู้เลยว่าสิงคโปร์ ไม่มีอะไรเลย เขาเป็นนายหน้า แต่เรายอมให้เขาเก็บตงเราตลอดเวลา ถ้างวดนี้เรา turnaround ประเทศไทยเป็น regional ผมว่าหัวเว่ยนี่เขาคิดได้นะฮะเขามี regional อยู่ในประเทศไทย แต่บริษัทเครื่องมือแพทย์ยังอยู่สิงคโปร์ นะฮะระบบภาษีระบบอะไรที่รองรับเราเนี่ยเช่น คลังสินค้าทัณฑ์บน ซึ่งของอยู่ในเมืองไทยแต่จะออกมาเพื่อให้เราใช้ปรากฏว่าต้นทุนในการออกมาเวลามาแพงกว่าการเอาเข้าจากสิงคโปร์ ซึ่งอีก2วัน นั่นหมายความว่าต้นทุนทางเครื่องมือแพทย์ทุกอย่างของประเทศไทยเนี่ยจะต้อง
ค่ะ
มีต้นทุนแพงกว่า
ค่ะ
นะครับพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าฝากผู้บริหารนะฮะว่าถ้าเราสามารถสร้าง
ค่ะ
safety net ได้เราก็สามารถจะ สู้กับคนอื่นได้ในอนาคตครับ
ค่ะอ่ะอันนี้โควิดนะคะไหนๆอยู่กับคุณหมอแล้วอยากถามเรื่องฝีดาษลิงหน่อยค่ะคุณหมอ
อ๋อครับ
ตอนแรกก็นึกว่าอยู่แค่โซนยุโรปเช้านี้มาถึง UAE แล้วนะคะเจอแล้วนะคะเคส
ครับ
มันก็อารมณ์แบบว่าเอ๊ะจะแพร่กระจายไปไหมหรือว่ายังไงแล้วเบลเยียมบอกว่าต้องกักตัว21วันแล้วโอ้ยได้ยินคำว่ากักตัวมันวิววิวอะค่ะคุณหมอ
ครับ ครับ ครับก็คือว่าโรคนี้เนี่ยจริงๆเนื่องจากว่าการติดต่อมันไม่ได้ง่ายแบบโควิดมันไม่ใช่แบบนี้เนี่ยมันติดต่อผ่านน้ำเหลืองผ่านนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็อาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเพียงแต่ว่าพอเป็นข่าวก็น่ากลัวเพราะมันติดต่อได้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราป้องกันได้ดีผมคิดว่าหลักเกณฑ์ที่ทาง กระทรวงจะออกมาช่วยเนี่ยก็น่าจะช่วยป้องกันเราได้เพราะมันติดผ่านทาง sex transmission ด้วยทางน้ำเหลืองนะครับผมคิดว่า ไม่น่าตกใจเกินไป นะครับ
อ่ะไม่ต้องตกใจเกินไปนะคะอ่ะถ้างั้นกลับมาดูที่ระบบสาธารณสุขของไทยบ้างดีกว่านะคะว่า
ครับ
healthcare ในเมืองไทยค่ะถ้าเกิดว่าจะมองไปข้างหน้าเลย new chapter ที่ควรจะเป็นเนี่ย มุมมองของคุณหมอมองยังไงคะ
ผมเรียนอย่างนี้ผมคิดว่าผมพอดีผมเองสนใจด้านเศรษฐศาสตร์สาธารณสุขนะฮะแล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆ เรามีระบบหลักประกันสุขภาพคือ30 บาทเนี่ยเมื่อปี 2546 นะครับ 2546 เรามีแล้วเนี่ยถ้าเราดูกราฟที่เราจะเห็นนะฮะ ข้างบนเนี่ยจะเห็นว่า อัตราการใช้เราแบ่งคนประเทศไทยออกเป็น5ชั้น จนสุด 20% ล่าง แล้วก็ 20% ขึ้นไปเรื่อยๆจนรวยสุดนะคนที่รวยสุดก็อยู่สีเขียวบนนะ จะเห็นว่าในระบบ30 บาทที่เราเห็นเนี่ยสีแดงที่อยู่ข้างล่าง 24% เนี่ยเป็นกลุ่มคนจนสุดแต่เราใช้งบประมาณเนี่ยนะ สำหรับ30 บาทใส่เข้าไปเนี่ยตั้งแต่คนจนจนถึงคนรวยสุดด้วย นะฮะเมื่อกี้ที่ผมฟังท่านวิทยากรพูดเนี่ยทำไงเราจะเอาไอ้คน อะไรนะนอกอาชีพที่ไม่ได้อยู่ในโรงงานหรือบริษัทเนี่ยแต่มีอาชีพมีรายได้เอาออกจากระบบนี้ นะฮะเพราะเราต้อง ใส่งบประมาณเข้าไปงบประมาณตอนนี้ที่ใส่เข้าไปเนี่ย เยอะนะฮะ30 บาทเนี่ยได้งบประมาณประเทศไป เกือบ 200,000 มั้ง เกือบ 200,000 ล้านนะแล้วยังมีงบกระทรวงสุขอีก นะฮะแล้วยังมีไปดูดจากงบสวัสดิการข้าราชการอีกรวมแล้วเกือบ 3-4 แสนล้านที่ไปอยู่ในระบบนี้ นะฮะถ้าเราเอาพวกเขาออก ให้พวกเขามีส่วนร่วมในการใส่เงินเข้าระบบได้เนี่ยเราก็จะมีเงินทำให้ co-payment เนี่ย ไม่เก็บที่หน้าบ้านเราต้องเก็บที่หลังบ้าน นะฮะถ้าเราเก็บหลังบ้านคือว่าต้องใส่เงินทุนเข้าไปในกองทุนด้วยคือคนที่มีตังค์เนี่ยถ้าใส่ได้เนี่ยผมคิดว่าประเทศเราก็จะหลุดเรื่องนี้ด้วย นะครับอยากให้ผู้ใหญ่ ศึกษาโมเดลของไต้หวัน นะครับ ตัว ภาพที่สีจางหน่อยจะเห็นว่าเมื่อคนไข้ต้องจ่ายเงินเองเนี่ยปรากฏว่าคนจนก็ยังต้องซื้อบริการจ่ายเองด้วยไม่ได้ฟรีอย่างที่เราคิดนะเพราะอะไรเพราะระบบที่เราวางไว้เนี่ยมันมีความจำกัดในวิธีการเข้าหาบริการด้วย ถ้าเมื่อไหร่คนที่ทำงาน ต้องหยุดงานเพื่อไปรับบริการฟรีเนี่ย ถ้าเงินที่เขาหายไปมันมากกว่าเงินที่ไปรับบริการผมว่าเขาเปลี่ยนที่ไปหายอมเสียตังค์ถูกไหมถ้าได้เงินเดือนบอกอีกที1,000ไปเสียค่ารักษา300ก็ยังเหลืออีก700เพราะฉะนั้นมันก็ถึงยังมีต้องมีกลุ่มนี้ซึ่งก็ทำให้ภาคเอกชนเนี่ยหรือคลินิกเนี่ยหรือร้านยาเนี่ยทำงานได้นะครับก็อยากจะฝากว่าอันนี้ทำไงเราจะหลุดพ้นเพราะตัวนี้กับดัก แต่ก่อนคนมองว่ามันเป็นเรื่องแค่สวัสดิการเนี่ยแต่ผมอาจจะอยากฝากทางนักเศรษฐศาสตร์ว่า จริงๆมันมีผลต่อการกดดันทำให้ ระบบเศรษฐกิจเรา คงอยู่แบบ middle income หรือไม่ เพราะอะไรฮะ เรากำลังสอนให้คนทั้งประเทศเนี่ยขอ แบมือ รอทั้งนั้น ผมไปประเทศ เขมรเวียดนาม เลิกงานเย็น5 โมงทุกคนวิ่งไปเรียนภาษาอังกฤษ ประเทศไทยเราไม่เห็นนะฮะ ไม่เห็น เขาไปเรียนจนกระทั่งโรงเรียนตามห้องแถวนี่เยอะไปหมดเลย เรายังไงในการแก้ปัญหาประเทศผมคิดว่าเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเลยนะคือเรื่องวัฒนธรรม ถ้าเราทำให้วัฒนธรรมเป็นผู้ขอ ประเทศเราจะยืนขึ้นได้อย่างไร ยืนไม่ได้ นะฮะ ผมคิดว่า พื้นฐานทั้งหมดการเมืองก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยแล้วเรา30 บาทเราหลุดไม่ได้เนี่ยมันจะไปไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวที่ผมคิดว่า New Chapter สำหรับประเทศไทยวันนี้เนี่ย อันที่หนึ่งคือว่าจะทำให้ประชาชนไทยเนี่ยเป็นคนขยันพึ่งตัวเองมีเงินออมได้อย่างไร ไม่ใช่เป็นคนแบมือขอ นะครับอันที่สองคือว่าในระบบสาธารณสุขเนี่ย เราจะแบ่งงานกันทำยังไงระหว่างภาครัฐเอกชนเวลาวิกฤตอย่างโควิดก็ดีวิกฤตแบบน้ำท่วมก็ดีเอกชนเขายินดีช่วยทั้งนั้นไม่มีปัญหาอะไรแต่เวลาปกติเราต้องจัดระบบให้ชัดเจนว่าเราจะทำไงบ้าง ประเทศเราเนี่ยนะพูด medical hub ตั้งแต่สมัยรัฐบาล คุณชวนรัฐบาลทักษิณแล้ว แต่ BOI ยังไม่เคยออกกฎหมายส่งเสริมการลงทุนในเรื่อง medical hub ของโรงพยาบาลเลย
อืม
จนถึงวันนี้นะฮะเพราะทุกครั้งที่จะทำทำไม่สำเร็จ โดนนักการเมืองก็ดีโดน NGO ก็ดีไม่จบอ่ะ ถามว่าเราจะส่งเสริมไหม เราพูดแต่กฎหมายไม่สนับสนุน
อืม
นะฮะกฎหมายเป็น indicator ตัวหนึ่งเลยที่บอกว่าเราอยากจะให้ New S Curve ทำนู่นทำนี่ ส่งเสริมไหม จริงๆเขาอาจจะไม่ต้องการเรื่องภาษีนะเขาต้องการ direction นะครับ
แต่ว่าถึงไม่ได้ส่งเสริมอะไรกันมากมายแต่เราก็ทำได้ไหมคะคุณหมอถือว่า
ครับ
เราก็ทำ
ก็ทำได้แต่ทำได้ในจำกัดส่วนหนึ่งผมจะให้ดู อันนี้เป็นโครงการตัวหนึ่งที่ให้เห็นเลยว่ามันเป็นยังไง โครงการนี้คือโครงการที่เรียกว่า UCEP Universal Coverage for Emergency Patient คนป่วยถ้าฉุกเฉินถึงแก่ชีวิตต้องรักษาฟรีที่โรงพยาบาลเอกชน แต่รู้ไหมฮะเขาส่งเงินให้โรงพยาบาลเอกชนคืนในอัตราเท่าไหร่ ทั้งประเทศเลยเฉลี่ยอยู่ที่ 50% บางโรงพยาบาลได้ 20% ถามว่า outcome เป็นอย่างไร ถ้าเราทำลงทุนแล้วให้โปรเจกต์แล้วเราต้องคิดว่า outcome ต้องดีขึ้นคือคนตายต้องน้อยลงคนไม่ควรตายต้องไม่ตายคนไม่ควรพิการต้องไม่พิการแต่ถามว่า อุบัติเหตุที่เรามี indicator ทุกวันนี้คืออุบัติเหตุ ทางจราจร ถามว่าในช่วงตั้งแต่มี UCEP มี30 บาทมาคนตายจากอุบัติเหตุรถยนต์ลดลงไหม ผมดูตัวเลขถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่ลดลงเลยยกเว้นช่วงโควิดที่รถวิ่งน้อยลงเนี่ยอาจจะลดลงบ้างแต่ทั่วไปไม่ลดลงเลยเรามีคนตายจากอุบัติเหตุรถยนต์ปีหนึ่งเกือบ 20,000 และอยู่ในอันดับแรกๆดีไม่ดีอันดับหนึ่งของโลกเลยนะฮะ ถามว่านี่คืออะไร ผมให้ดู ตัวเลขอันนี้ เวลาเรามาคำนวณเรื่อง medical hub ของโลกนะฮะว่าใครเป็นยังไงบ้างเขาเรียงลำดับแล้วเนี่ย เราจะเห็นตัวเลขประเทศไทยอันดับที่17เนี่ยนะคะแนนที่เราได้แย่เป็นอันดับ17เพราะ คะแนนเรื่อง destination environment สิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้ทั้งหมดเลยนะคือเรื่องนี้เลย destination environment เราไม่ได้ส่งเสริมให้ประเทศเราเนี่ย มันกระตุ้นทำให้คนอยากมาในเรื่องนี้
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ฝากผู้ใหญ่นะฮะ ถ้าทำได้ เรื่องความขัดแย้งระหว่างนโยบาย โควิดก็ดีที่เราให้กลับไปกลับมานะฮะเพราะเราเนี่ยฟังเสียงประชาชนเยอะมาก พอประชาชนโวยวายเราก็ถอย เปลี่ยนไปอย่างเงี้ยในที่สุดเราไม่ได้สร้างประชาชนเราให้เป็นคนเข้มแข็ง พาประเทศไปข้างหน้า แต่ ชอบเสนอความเห็น ผมไม่รู้นะอันนี้ความเห็นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจากอันนี้เนี่ยก็จะมาถึงที่ว่าเรื่อง medical hub เนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยมี รายได้จาก medical hub ที่เขาคำนวณนะฮะประมาณ 4.3 พันล้านเหรียญก็คือประมาณสักแสนล้าน นะฮะซึ่งอาจจะไปเป็นของสปาบ้างแต่ว่าส่วนเกินครึ่งเนี่ยก็จะเป็นของ healthcare นะครับ สิงคโปร์ 3.5 billion เกือบเท่าเราเลยนะฮะ แต่เขามีคนไข้ที่ดูแลแค่ 800,000 คนเรา2ล้านกว่าคนเกือบ3ล้านคนหมายความว่ารายได้ต่อหัวเราจากคน medical hub เนี่ย น้อยกว่าเขา 3-4 เท่า
อืม
ที่น้อยนี่เพราะอะไร น้อยไม่ใช่เพราะเราเขาราคาแพงกว่าเรา 3-4 เท่าเขาแพงกว่าเราอาจจะสัก 20 30 40%
ค่ะ
แต่คนไข้หนัก ไม่ได้อยู่ที่เรา คนไข้ที่มี value added เยอะๆไม่ได้อยู่ที่เรา ไปอยู่ที่สิงคโปร์เพราะอะไรรัฐเขาสนับสนุนลีกวนยูเขาสนับสนุนเขาให้หมดเลยอยากจะทำอะไรบ้าง มาเลเซียมีตั้งสภา medical hub ขึ้น medical tourism ขึ้นประเทศไทย BOI ยังไม่ให้เลย ถามว่า direction เราคืออะไร direction เราไม่มี เราพูดอย่างเดียวพูดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแก้อันนี้ นี่คือที่มาของ โรงพยาบาลเมดพาร์คที่ผมจะพูดต่อ นะครับ
ใช่ค่ะ เราก็จะได้พูดเรื่องเมดพาร์คเลยเนาะอย่างคุณหมอพงษ์พัฒน์เองเนี่ยก็เป็นผู้มีประสบการณ์นะคะในแวดวงโรงพยาบาล
ครับ
ตั้งแต่โรงพยาบาลมหาชัย โรงพยาบาลเจ้าพระยา แล้วก็ล่าสุดคือโรงพยาบาลเมดพาร์คถามย้อนนิดนึงค่ะ คุณหมออยากจะมาสร้างโรงพยาบาลตั้งแต่สมัยเรียนหมอที่รามาเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ฮะตอนแรกเราอยู่ผมต้องบอกเรียนว่าสมัยที่เราจบแพทย์ใหม่ๆจบ มหาลัยก็เป็นปีช่วงที่ ประชาชาติธุรกิจเกิดนะ
โอ้โห
คือตอนหลังอะไรนะ6 ตุลาใช่ไหมแถวนั้นนะ ก็คือเราก็อ่านหนังสือพิมพ์ประชาชาติมาตั้งแต่สมัยนู้นเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเห็นว่าเราเองก็ ไม่ได้คิดอะไร จริงๆเราก็อยากทำงานภาครัฐเป็นหลัก แต่ภาครัฐเนี่ยมันความอิสระการได้ทำสิ่งที่เราอยากทำ มันอาจจะไม่ได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองในแง่เพื่อนแล้วก็มีช่องว่างที่เราสามารถได้ฟังจากเมื่อกี้ทั้งหมดจะเห็นว่ามันมีช่องว่างอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือพอเราใช้ระบบเฉลี่ย และเราก็มีงบประมาณจำกัดจาก GDP ที่ไม่โตก็ทำให้ค่าเฉลี่ยต่อหัวที่เราดูประชากรไทยเนี่ย ตกอยู่ที่ปีหนึ่งประมาณ300 US ดอลลาร์ ในขณะที่ตัวเลขของมาเลเซียมันอยู่ประมาณเกือบ600นะฮะ ประเทศอื่นไม่ต้องพูดถึงเป็นพัน อเมริกาสูงสุดคือ 7,000 เหรียญ เรา300แต่เราอยากจะให้ประชาชนเรามีคุณภาพก็ดีมาตรฐานก็ดีสูงเท่าประเทศอื่น แต่เงินมันไม่มีเพราะเราทุกอย่างไปผูกกับ GDP กับการเติบโตแต่ถ้าเราเปิดระบบแบบ co-payment แบบไต้หวัน จะเห็นว่าเงิน300ขึ้นไป500ได้ขึ้นไป600เป็น700ได้เพราะคนพร้อมจ่าย ประเทศไทยที่เวลามันไม่พังเนี่ยตอนปี40เนี่ยเพราะเรามีเศรษฐกิจใต้ดินใหญ่ ใหญ่กว่าเศรษฐกิจบนดิน นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือคนมีเงินจับจ่ายใช้สอยทำงานมีรายได้เพราะฉะนั้นมันสามารถขยับได้ แต่พอเราการเมืองเนี่ยมันเติบโตเร็วไปและทำให้เกิดภูมิคุ้มกันก็คือภูมิคุ้มกันของประเทศคือประชาชนเนี่ยไม่แข็งแรง
ค่ะ
เราก็ต้องพึ่งพิงนะครับช่องว่างที่มีคือว่าโรคยากและซับซ้อน ขาดคนดูแล
ที่มาของเมดพาร์คใช่ไหมคะ
ใช่ เราไปวิเคราะห์คือว่าพอ30 บาทบอกเฉลี่ยเนี่ยนะทำให้โรงเรียนแพทย์ซึ่งเคยต้องทำงานดูแลโรคยากซับซ้อนเพราะอะไรโรงเรียนแพทย์เป็นแหล่ง expertise ของหมอ
อืม
เป็นแหล่งที่รัฐก็ดีใครก็ดีบริจาคก็ดีเนี่ยไปลงทุนเครื่องมือทันสมัยไว้ที่นั่น
อืม
แต่พอ30 บาทมาอารมณ์มาเนี่ย อัด พนักงานผู้คนยกมือมีสิทธิ์ทั้งนั้น
อืมอืมอืม
ไม่รักษา ขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์ เพราะฉะนั้นโดนโวยวายผู้คนเข้าแถวอยู่ในระบบ ช่องว่างก็คือว่า คนที่ไม่ควรตาย คนที่เป็นโรคยากซับซ้อนคนที่เป็นหนัก เกิดปัญหาไม่มีที่ดูแล สมัยก่อนก่อนที่เราจะมีโรงพยาบาลเอกชนเยอะๆนะเวลาเป็นอย่างนี้คนจะบินไปรักษาที่ต่างประเทศ เดี๋ยวนี้จริงๆก็ยังมีคนบินไปอเมริกานะเวลาเป็น cancer หนักๆก็ยาไม่มีเพราะเราจะส่งเสริม medical hub เนี่ย เราจะต้องเปิด เสรียาบางอย่าง ยาที่เป็นยาที่อาจจะยังไม่ได้ FDA หมดแต่เป็นยาที่เป็นทางเลือกสำหรับคนไข้ที่มีเงินยินดีใช้จ่ายสามารถจะใช้ได้แต่ถ้าเราไม่มีสิงคโปร์มีทำไง ผมก็ต้องบินไปสิงคโปร์ไปรักษา
ค่ะ
เงินเราก็ไม่ได้เงินประเทศก็จะหายไปด้วย
ค่ะ
นะครับ
คุณหมอบอกว่าเป็นโรคยากนั่นคือที่มาว่าทำไมถึงอยากก่อตั้งเมดพาร์คโรคยากนี่อย่างเช่นอะไรบ้างคะคุณหมอ
โรคยากก็คืออะไรบ้างหนึ่งก็คือไม่ใช่โรคหายากนะโรคยากคือโรครักษายาก
อืม
วินิจฉัยยากไม่รู้เป็นอะไรไปหาหมอตั้งนานไม่รู้เป็นโรคอะไร เบาหวาน ที่ดูว่าน่าจะง่ายก็ยากก็มีนะ
อืม
เนี่ยไหมเพราะว่ามันมีความซับซ้อนไปกับอวัยวะอย่างอื่นก็ได้ เราไปทำงานวิจัยพบว่าแก็บเนี้ยเกิดขึ้นจริง และ ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มบนเนี่ย อยากให้มีทางเลือกเพิ่มเติม นะก็เป็นที่มาที่เราคิด
ค่ะ
เราไปดูงาน มหาลัยในต่างประเทศหลายๆแห่งเราเจอโมเดลตัวหนึ่งก็คือเมโยคลินิกที่โรเชสเตอร์สหรัฐอเมริกา คนบินไปที่เมโยเพื่อไปรับการรักษา เยอะแยะเลยทั่วหลายๆรัฐในอเมริกาเพราะอะไรเพราะว่าเขาเตรียมทุกอย่างเพื่อให้ สนับสนุนการรักษาโรคยาก นั่นหมายความว่าต้องเร็ว ต้องมีเครื่องมือพร้อม
ค่ะ
ต้องมีหมอเก่งๆ ต้องทำงานเป็นทีม สิ่งแวดล้อมต่างๆ ต้องสนับสนุนหมด เพราะฉะนั้นเป้าหมายของ โรงพยาบาลเมดพาร์คที่จะทำข่าวนี้ ก็ถ้าฟังจากเรื่องทั้งหมดเนี่ยเราตั้งเป้าเราไม่ได้แข่งกับใครในประเทศไทย เพราะเราถือเป็นเพื่อนทั้งนั้น เราต้องการย้าย Center of Excellence ของการรักษาพยาบาล จากสิงคโปร์มาอยู่ประเทศไทยให้ได้
อืม
ฝากท่านผู้ใหญ่ด้วย ถ้าออกนโยบายสนับสนุน เราไม่ต้องการจะให้มีเมดพาร์คอันเดียว เราอยากจะให้มีเมดพาร์คหรือแนวคิดอย่างนี้ กับโรงพยาบาลเอกชน เยอะๆถ้านโยบาย
อืม
BOI ออก จะเกิดขึ้นอีก และไทยก็จะมีรายได้มาสนับสนุนให้กับ เศรษฐกิจประเทศด้วยเป็นเครื่องยนต์ตัวหนึ่งเป็น New S Curve จริงๆ เพราะอะไรเพราะหมอไทยเก่งนะฮะหมอไทยจบ American Board เยอะ แล้วตอนนี้เมดพาร์คไม่ได้ทำแค่เรื่องการรักษา เรากำลังจอยกับมหาลัยในอเมริกา เพื่อจะเปิดให้ทำให้เกิด American Board ในประเทศไทยได้ การศึกษาก็จะมีงานวิจัยก็จะมี เพราะฉะนั้นเราจะทำคล้ายๆเมโยคลินิก ในอเมริกาให้ได้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่อยากฝาก นะครับ การนี้ก็มีอาจารย์ศิลป์นะฮะร่วมด้วยแนวคิดที่เราจะทำนี้ ในโรงพยาบาลเมดพาร์คที่บอกรักษาโรคยากเราจะมีจำนวนห้อง ICU นะฮะ 30% ไม่มีโรงพยาบาลไหนในประเทศไทยมีจำนวน ICU สัดส่วนแบบนี้ เพราะอะไร เพราะเราจะแข่งกับสิงคโปร์ เราต้องมีทุกอย่างที่นี่มีหลายอย่างนะฮะที่ ดัดแปลงระบบเป็นโรงพยาบาลซึ่งเกิดขึ้นที่หลังนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยคือความเป็น new chapter ของ MedPark ถูกไหมคะคุณหมอที่มองไปข้างหน้าเลยว่าอยากให้นี่เป็นสิ่งใหม่สำหรับประเทศไทย
ครับ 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 ก็มีนิดนึงคือผมคิดว่าทั้งหมดที่จะสร้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตัวหลักเลยก็คือเรื่องวัฒนธรรม อยากจะฝากเน้นประชาชนไทยก็ด้วย โรงพยาบาลเมดพาร์คก็จะสร้างวัฒนธรรมอันหนึ่งขึ้นมานะ เราทำโครงการอันหลายอัน ตอนเปิดเราทำโครงการดูแลประชาชนในเรื่องวัคซีน เราดูแลคนต่างชาติในเรื่องที่เรียกว่า going the extra mile ฉีดวัคซีนตอนกลางคืน คนไทยจะได้ไม่ด่าโรงพยาบาลเรา <laughs> นะไม่งั้นโดนด่านะเราทำโครงการหลังสุดนี่นะอาสาดูแลหัวใจหมอ หมอทั้งประเทศไทยนะดูแลโควิดให้พวกเราทั้งหมดเนี่ยหนักมากนะเพราะเรามีหมอแค่5 ต่อหมื่นในขณะประเทศอื่นเขามีเป็น 20 30 40 เพราะฉะนั้นทุกคนหนัก และเราพบว่าหมอเสียชีวิต ก่อนเวลาอันควรเยอะ อยากให้ดูวิดีทัศน์เรื่องหนึ่งแล้วฝากช่วยกระจายข่าวนะฮะถ้าเรามีหมอที่รู้จัก ที่เรารักหรือแม้ไม่รักก็ตาม ยังไม่เคยตรวจโรคหัวใจมาตรวจฟรีที่โรงพยาบาลนี้ เราจะตรวจฟรีรักษาให้เขาโดยไม่เก็บตังค์ทั้งหมดเลย เพราะหมอมีอยู่แค่5 ต่อหมื่นครับ
ค่ะ
ช่วยเปิดนิดหนึ่งฮะ
ถึงคุณหมอทุกคนครับ วันนี้เราทำวิดีโอตัวนี้ขึ้นมาอย่างเร่งด่วน เป็นเหมือนจดหมายที่ส่งมาขอความร่วมมือกับคุณหมอทุกท่าน เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยกลุ่มหนึ่ง 5 ปีที่ผ่านมา คนกลุ่มนี้เสียชีวิตเกือบ 300 คน มากกว่าครึ่งเสียชีวิตก่อนวัยอันควร และส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ หรือไม่ก็ระบุสาเหตุของโรคไม่ได้ครับ และที่สำคัญก็คือ พวกเขาเป็นคนที่มาโรงพยาบาลเป็นประจำแทบทุกวัน แต่ไม่เคยได้รับการตรวจวินิจฉัย และผู้ป่วยกลุ่มนั้นก็คือ คุณหมอเองเนี่ยแหละครับ เพราะเรารู้ดีครับ ว่าคุณหมอทุกวันนี้ทำงานกันหนักมาก ต้องดูแลคนไทยถึง 1,794 คน แล้วยิ่งในสถานการณ์แพร่ระบาดแบบนี้ครับทำให้ผู้ป่วยมากขึ้นเป็นทวีคูณ ต้องดูแลรักษาคนอื่น จนไม่มีเวลาดูแลรักษาตัวเอง ครับ และถ้าวันนี้เราอยากจะดูแลคุณหมอบ้าง และนั่นก็เป็นเหตุผลครับที่เราอยากจะขอคุณหมอ ขอให้เราได้ดูแลคุณหมอบ้างนะครับ กับโครงการอาสาดูแลหัวใจหมอ พวกเราครับอยากจะชวนคุณหมอทั่วประเทศเลยนะครับ มาทำนัดแล้วเข้ามาตรวจสุขภาพหัวใจกันที่โรงพยาบาลเมดพาร์คนะครับ โดยคุณหมอทุกท่านนะครับจะได้รับการตรวจวินิจฉัยโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหัวใจ ด้วยเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ดีที่สุดที่เรามี และถ้าพบเหตุที่ต้องรักษาหรือเข้ารับการผ่าตัด ก็จะได้รับการดูแลรักษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ทุกวันนี้คุณหมอแต่ละท่านในประเทศเราเนี่ยทำงานกันหนักมากนะครับแล้วก็ไม่มีเวลาได้ตรวจหรือว่ารักษาตัวเองหรือบางครั้งก็อยู่ในสถานที่ซึ่งไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่เพียงพอ ทางเราจึงอาสาเข้ามาเพื่อดูแลหัวใจคุณหมอถ้าเราตรวจแล้วพบและรักษาคุณหมอได้หนึ่งท่านนะครับคุณหมอก็สามารถจะกลับไปดูแลรักษาประชาชนได้ต่อไปอีกนับหมื่นๆคน
ขอให้พวกเราได้ดูแลหัวใจคุณหมอบ้างนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ
เพราะฉะนั้น ค่ะ
Save Doctor Save People Save Thailand ถ้าหมอแข็งแรงประเทศเราแข็งแรงเป็น safety net ตัวหนึ่งนะฮะ ขอบคุณฮะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครรู้จักหมอก็เชิญได้ที่เมดพาร์ค
ครับผม
แต่ถ้าเป็นญาติหมอนี่ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ยานหมอก็ต้องเสียเงินนะเพราะว่าเรามีเงินพอแค่งบประมาณสำหรับแพทย์
ค่ะ
ครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ